พ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วกับ Line Rangers นะครับ วันนี้ เราจะมารีวิวไททันบรรพบุรุษ นะครับ เอเรนนั่นเองก็คือผมทำเป็นเก้าดาว max เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาปั้นมา หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เดือนธันวาเลยด้วย ก็คือครบรอบ หนึ่ง ปีนั่นเองที่ Final Season เข้ามาใน Line Rangers นะครับ อันดับแรกเรามาดูเอเรนกันเลยดีกว่า เอเรนเป็นสายพลังนะครับ เรียกง่ายว่าเป็นแท้ง แท้งธาตุพืชนะครับ ทางด้านทักษะ skill ของเขาเนี่ย ก็ยังโหดแล้วยังใช้ได้ในปัจจุบันเป็นอย่างดี เราเห็นได้จาก พี วี พี แล้วก็เขาเรียกว่าคนที่อยู่ rank สูงๆนะครับ อันดับที่หนึ่งของโลกก็ยังใช้เอเรนอยู่เลย นะครับ ก็เป็นพลังค้อนสงครามนะครับ ก็คือเคลื่อนย้ายไปข้างหน้า แล้วก็ ยกเลิกทักษะอมตะศัตรูนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย damage สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงในพื้นที่ skill สองก็เป็นทางด้านของการ buff นะครับ buff โล่อมตะ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิต แล้วก็ หลบทักษะนะครับ ทางด้านของเกียร์ ผมก็ใช้เป็นฟรีเกียร์ฟรีอันกลางนะครับ รองเท้าเรียวนาดก็ประมาณนี้เลย ไอเนี่ย ไอทักษะ option เนี่ยท่านผู้ชมจะเปลี่ยนเป็นเลือด เป็นพลังโจมตีหรืออย่างอื่นก็ได้นะ ที่ผมเอาเป็นอัตราความแม่นยำของทักษะเนี่ย เพราะว่านี่นะครับ เกียร์คริสต์มาสทั้งสองอันผมบวกพลังชีวิตไปกับลดแร่ไปแล้ว นะครับ damage มันก็ค่อนข้างแรงอยู่แล้ว ผมเลยเน้นไปที่เลือด ถ้าสมมุติผมเปลี่ยน เปลี่ยนเป็น damage ก็น่าจะเยอะกว่านี้นะครับ ซึ่งเกียร์ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคนมีเอเลนก็เน้นไปที่ลดแร่กับพลังชีวิตนะครับ แร่มันเยอะมาก แต่เรียกเรียกไวบ้างนะ สามจุดห้า วิ นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ อ่ะ ความสามารถผม อันนี้มันล็อกอยู่แล้ว อันสุดท้ายผมเอาเป็นต้านพายุหิมะนะครับ ค่อนข้างที่จะ control เกมได้ดีนะครับ จะได้ไม่เสียจังหวะในการลุก บุกของทีมฝั่งเรา นะครับ ก็สำหรับเอเลน เก้าดาว max เป็นอะไรที่ โหดมากๆ เลือดระดับ สองร้อย ล้าน คืออภิมหาเยอะ กับ damage ที่แม่งต้อง สาม ล้านกว่าเกือบ สี่ ล้าน ขนาดนี้ไม่ได้อัดฉีกเรื่อง damage นะครับ แล้วก็ skill ที่มันทั้ง buff ให้เพื่อน แล้วก็ป่วนกองหลังของฝั่งศัตรู แล้วก็อัดป้อมหน่อยป้อม เป็นตัวที่ถ้าใครมีอยู่เนี่ย มันเป็นตัวที่ทรงคุณค่าของ ไอ ดี มากๆ มันจะทำให้ ไอ ดี ของคุณเนี่ยมีราคาเพิ่มอย่างมาก นะครับ สำหรับใครมีเอเลนอยู่ ผมก็ ขอเป็นอีกเสียงนะ ที่แนะนำให้ปั้น เก้า ดาว max นะครับ ถ้าไม่รู้จะปั้นตัวอะไรก็แนะนำเอเรนเป็นระดับต้นๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ใครสงสัยอะไรตรงไหน หรือผมพูดผิดพลาดประการใด ผมขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบตอบให้เร็วที่สุดนะครับ ผมไม่ดองหรอก ผมตอบไว เพราะผมว่าง ผมไม่มีอะไรทำ เฮ้ย ไม่ใช่ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ดูจบจนถึงตอนนี้ที่ไม่รู้ว่าจะมีสักกี่คนที่ดูจบ แต่ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะเป็นอะไร แต่ขอสปอยไว้ว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ เอ่อ สุ่มเกียร์คริสต์มาสตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จนถึง เอ่อ สามสิบเอ็ด อ่ะ ปีใหม่นั่นแหละ อ่ะ ผมจะสุ่มวันละครั้ง แล้วทำเป็นคลิปลงให้ท่านผู้ชมดูว่ามันจะได้ของเทพ หรือมันจะเกลือ ก็รอติดตามกันได้เลยครับ